โอเคครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆผู้ที่ สนใจเรื่องของ ปืนแอลกอฮอล์นะครับ ปืนแก๊สนะครับ วันนี้ต้องขออภัยนะครับเป็น เสื้อไม่ค่อยสุภาพนะครับ วันนี้นะครับผม จะมาแนะนำนะครับเรื่องของ แก๊สนะครับ เรื่องของแก๊สนะครับนี่นะ อาจจะมีน้องๆเพื่อนๆนะครับหลายท่านนะครับสงสัยนะครับหรือ อาจจะมีคำถามนะครับเกี่ยวกับแก๊สที่ใช้ในปืนแอลกอฮอล์ของเรานะครับ ระบบแก๊สนะครับว่า เราใช้แก๊ส อะไรได้บ้างนะครับ เราใช้แก๊สยี่ห้อไหนได้บ้างนะครับ อ่านะครับ อันนี้ผมจะ มีแก๊สให้เพื่อนๆได้ดูอยู่ สองสองอย่างอ่าไม่ใช่ครับสองยี่ห้อนะครับสองยี่ห้อนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ ทีนี้นะครับ ปกตินะครับ โดย คุณสมบัติของแก๊สนะอันนี้ผมผมเกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่า โดยคุณสมบัติของแก๊สนะครับ มันจะไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับ การสกัดของปิโตรเลียมมาเนี่ยครับมัน จากพวกการหมักหมมของซากพืชซากสัตว์กลายเป็นแก๊สพวกนี้ครับ ปิโตรเลียมเขาสกัดมาแล้วนะครับเขา มันจะไม่มีกลิ่นไม่มีสีนะครับเขามาทำกระบวนการ ผสมกลิ่นเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้มันมีกลิ่นนะครับเหม็นนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่า มันเป็นแก๊สหรือก๊าซนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันมีอันตรายมันสามารถจุดติดได้นะครับ แก๊สหรือก๊าซนะครับ มันมีหลายประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า เอ็น จี วี แอล พี จี ก๊าซมีเทนก๊าซอะไรเยอะแยะเลยนะอันนั้นผมไม่ขอกล่าวถึงนะเพราะว่าผมไม่ไม่มีความรู้ ในทางนั้นลึกในทางนั้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเจาะลึกเลย สำหรับแก๊สที่เราใช้กับปืนแอลกอฮอล์เรานะครับ ผมจะแกะให้ดูนะครับ แก๊สนะครับ อย่างที่ผมบอกครับโดยทั่วไปแก๊สที่เขานิยมใช้กันเขาจะใช้แก๊สกระป๋องเล็กนะครับ โดยบางยี่ห้อนะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกระป๋อง สีน้ำเงินนะครับ เป็นสติกเกอร์กระดาษ มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นแก๊สชนิดเดียวกันนะชนิดเดียวกันนะครับ แก๊สตัวนี้นะครับนะถ้าเพื่อนๆลองไปอ่านสลากดูนะครับ มันจะบอกว่า เป็นแก๊สบิวเทนนะครับ แก๊สบิวเทนนะครับ นะครับถ้าเป็นแก๊สกระป๋องเล็กตัวนี้มันจะมีสลากภาษาไทยอยู่นะครับมันเขียนว่า แก๊สบิวเทนนะครับ ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับว่าไอ้แก๊สบิวเทนนี่มันคืออะไรนะให้เข้าไปพิมพ์หาใน Google นะครับในพวกวิกิมีเดียนะเขาจะเขียนรายละเอียดบอกไว้เลยว่าแก๊สบิวเทนนะมันเกิดจากอะไรสกัดออกมาไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมจะบอกว่าแก๊สสองยี่ห้อนี้นะครับเป็นแก๊สชนิดเดียวกันก็คือแก๊สบิวเทนนะครับ แก๊สพวกนี้นะครับที่เราเห็นนะตามทั่วไปตามห้างบิ๊กซีแมคโครโลตัสอะไรพวกนี้นะครับเขาจะใช้ไปเสียบในเขาเรียกว่า อุปกรณ์ปิกนิกพกพานะครับพวกหม้อต้มปิกนิกอะไรพวกนี้นะ ใช้กับแสงสว่างของหลอดตะเกียงที่เป็นไส้ได้นะ ส่วนไอ้ตัวนี้นะส่วนมากเขาก็จะใช้เติมพวกไฟแช็กนะ แก๊สแต่ละยี่ห้อนะครับเขาใส่สาร ปรุงกลิ่นนะครับแตกต่างกันนะแก๊สยี่ห้อนี้อาจจะไม่เหม็นบางยี่ห้ออาจจะเหม็นมากนะครับแต่มันเป็นแก๊สบิวเทนเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะของแก๊สบิวเทน แก๊สบิวเทนนะครับมันจะมีเขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ สูงนะครับ จุดติดไฟได้ง่ายนะครับ เราถึงสังเกตได้ว่าอ๋อมันมีความบริสุทธิ์สูงนั่นเองนะแก๊สพวกนี้มันก็เลยมีราคาค่อนข้างแพงนะครับ นะครับแก๊สกระป๋องเล็กเนี่ย ราคาที่ผมซื้อทั่วไปนะครับ สมัยก่อนเคยซื้อที่ยี่สิบบาทณปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ บางร้านขาย ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเลยก็มีนะครับขึ้นอยู่กับร้านนะ นะครับก็ ถ้าเราซื้อยกแพ็คยก กล่องตามพวก Shopee Lazada นะอาจจะถูกได้ถูกแต่บางร้านเนี่ยขายแพงจริงๆนะครับของเนี้ยแก๊สแก๊สแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใช้อันนี้หมดนะครับให้ไปซื้อแก๊สพวกนี้นะครับ มาเติมนะครับมาเติมใส่กระป๋องเล็กแต่เวลาเราซื้อนะครับให้อ่านด้วยนะครับว่ามันเป็นแก๊สบิวเทนนะ ใช้แก๊ส แอล พี จี ไม่ได้นะครับ นะครับแก๊ส แอล พี จี ไม่ได้นะครับ เมื่อก่อนนี้ผมเข้าใจว่าเออถ้าเป็นแก๊สหุงต้ม เพราะว่าอันเนี้ยเขาไปใช้หุงต้มใช่ไหมครับผมก็เลยเข้าใจว่าไอ้ตรงเนี้ย ถ้าใช้แก๊สหุงต้มทั่วไปมันน่าจะได้แก๊สหุงต้มก็คือแก๊ส แอล พี จี นะ จริงๆแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับมันเป็นคนละชนิดกันถ้าเป็นแก๊ส แอล พี จี นะครับเราอาจจะต้องทำตัวจ่ายแก๊สใหม่ เพื่อให้มันผสมอากาศได้ในอัตราส่วนที่ลงตัวนะแต่ผมยังไม่เคยทำนะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำนะเป็น ใช้น้ำมัน อี เก้าสิบเอ็ด นะครับแทนแอลกอฮอล์แล้วผมก็สูบลมเข้าไปนะครับมันก็ จุดติดได้เช่นกันดังนั้นถ้าเราใช้แก๊ส แอล พี จี แทน แก๊สบิวเทนเนี่ยผมว่าถ้าเราจูนอากาศได้มันก็น่าจะใช้งานได้แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยทำนะครับ มีพี่ชายท่านหนึ่งนะครับเขาทัก message มาหาผมนะเขาบอกว่า ลองเอาแก๊ส แอล พี จี แล้วมาใช้นะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าเขาเอาแก๊ส แอล พี จี มาได้ยังไงนะพี่เขามี ตัว regulator ตัวเปลี่ยนถ่ายแก๊สนะครับเขาถ่ายแก๊สจาก แก๊ส หุงต้มแก๊สใหญ่นะครับแก๊สใหญ่เลยแก๊สแบบปิกนิกใหญ่อันใหญ่เลยนะเขาก็มาถ่ายใส่กระป๋องนะครับ แล้วก็ถ่ายจากกระป๋องใหญ่ใส่กระป๋องเล็กนะครับแล้วเอามาใช้ดูเผอิญว่า จากปืนที่ยิงได้แรงๆนะครับใช้ตัวจูนแก๊สอันเดียวเนี่ยอันเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าปืนยิงเบานะสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ความความบริสุทธิ์หรือว่า เขาเรียกว่าความบริสุทธิ์ของแก๊ส แอล พี จี เนี่ยมัน มันจะไม่บริสุทธิ์เหมือน แก๊สบิวเทนนะแก๊สบิวเทนตัวนี้จะ มีความบริสุทธิ์มากกว่าแล้วก็จุดติดไฟได้ง่ายกว่าแก๊ส แอล พี จี นะครับ ดังนั้นแก๊สพวกนี้มันจึงมีราคาสูงนะ นะครับ เรื่องของนะครับแก๊สนะครับ ที่เราเห็นนะครับที่เขาขายตามแมคโครโลตัสนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะแต่เราต้องดูสลากนิดนึงนะครับว่า เป็นแก๊สบิวเทนหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากถ้าเป็นแก๊สประเภทนี้ที่เป็นขายเอาไปเสียบกับอุปกรณ์ ปิกนิกหุงต้มปิกนิกส่วนมากจะเป็นแก๊สบิวเทนนะครับ ให้อ่านสลากดูด้วยนะครับแก๊สที่ใช้ได้กับปืนแอลกอฮอล์ของเราคือ แก๊สบิวเทนนะครับ <laughs> แก๊สบิวเทนนะ ถ้าเป็นแก๊ส แอล พี จี แก๊ส เอ็น จี วี ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ถ้าได้ก็คงต้องทำตัวจูนใหม่นะครับมันถึงจะได้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ไม่ได้มี อะไรพิเศษครับก็มา พูดคุยแนะนำกันนะครับพอดีมีพี่ชายเขาทักมานะ ก็เลยอยากจะมาร่วมแชร์นะครับร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะครับมาบอกเล่า เรื่องราวดีๆกันนะครับก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายท่านอาจจะรู้นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่รู้แต่ แต่น้อยคนนะครับที่จะเปลี่ยนถ่าย แอล พี จี มาใส่กระป๋องแล้วเอากระป๋องใหญ่ถ่ายใส่กระป๋องเล็ก นะครับอาจจะมีน้อยคนที่ทำแบบนั้นนะเพราะว่ามันมันอาจจะไม่สะดวกนะครับแต่ก็อาจจะมี พี่ พี่ๆบางท่านนะครับที่อาจจะมีการทดลองนะครับทดลองถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับถือว่า ได้ทดลองแล้วก็สิ่งที่เราไม่รู้เราก็จะได้รู้แล้วก็มาถ่ายทอดเรื่องราวมาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์สู่กันฟังเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีแบบนี้แบบนี้ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นการ ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆถ่ายทอดประสบการณ์สิ่งที่เรายังไม่รู้นะครับคนอื่นมันก็จะได้รู้ไปด้วยมันเป็น ประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว ถ้ามีอะไรที่ใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับย้ำนะครับแก๊สพวกนี้ก็คือแก๊สบิวเทนนะครับ แก๊ส แอล พี จี เอามาใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ โอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับเยี่ยมเลย